โอเคค่ะ นี้เราจะมาเรียนกันในการวิเคราะห์เนื้อเรื่องบทที่สิบเรื่อง
เจอตอนอีตุ้ยอยู่ ไม่รู้ว่า
พิมพ์ค่ะ
เข็ดแล้วนะคะ ซึ่งนี้นะคะครูพิมพ์ให้ทุกคนไปดูเมื่อวานแล้วเมื่อกี้ก็เปิดให้ดูไปหนึ่งรอบละ เดี๋ยวเรามาดูว่า เดี๋ยวเรามาดูว่า เนื้อหามันเป็นประมาณไหน
ครูพิมพ์ค่ะครูพิมพ์อยู่ห้องครูก๊อตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอ่ะเรียนก่อนเดี๋ยวให้ถามนะคะ
ว่าตอนนี้อย่าเพิ่งไปพูดอย่าไปทำยังไงให้มันออกมาเจอดู
เราเรียนแป๊บนึงเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะได้ไม่เป็นการ
ก่อน
เลยเวลา
อืม มันก็บอก บอกว่ามีอะไรอ่ะให้ออกมา
พร้อมเรียนกันแล้วนะคะ
ไม่บอก
อ่ะพร้อมเลย
ยัง
ซึ่งเนื้อหาที่ครูพิมพ์นำมาทำคลิปวิดีโออยู่ในหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
คือได้ ลงตรงไหนเขาจะรับใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว
แป๊บนึงครูพูดหนูไปอ่านหนังสือภาษาไทย ลืมไปที่ห้อง ลืมไปที่ห้อง
เห็นลองโทรไปหามึงดู
อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนเรามีการก่อสร้างเนาะ
ดู ก็ไม่รู้
โอเค อ่ะต่อกัน ซึ่งเนื้อหาบทที่สิบมาจากหนังสือเรียนภาษาพาทีหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะ ไหนใครไปอ่านในหนังสือเพิ่มเติมไหมเอ่ย มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยโหครูพิมพ์เสียใจขนาดเนอะ
ต้องมาดูหน่อย
อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าทุกคนจะตอบคำถามของครูพิมพ์ได้หรือเปล่า เพราะครูพิมพ์จะมีทั้งการบ้านแล้วก็ให้นักเรียนทุกคนตอบคำถามช่วยครูพิมพ์ด้วย อ่ะเราลองมาดูในเรื่องเข็ดแล้วบทที่สิบนะคะอ่ะถ้าสำหรับใครที่ดูมา
ปกติไอ้เปิ้ลมันเข้ามาอยู่แล้วแหละ
ที่เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ถ้าจะอยู่
ชื่อว่าอะไรนะคะ
ไม่คุณสาวก็จะเข้าบ้านแน่
โจ
เออ ชื่อว่าโจนั่นเอง
โจ
เออ ชื่อว่าโจเนาะ แล้วก็
บอกมันด้วยว่าให้มันออกมา
เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กชายโจหรือว่าเด็กอ้วนๆคนนี้นี่เอง เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเด็กคนนี้เป็นมาอย่างไร แล้วก็มีเรื่องราวแบบไหนเนาะ
ต้องรู้ว่ายังไงก็มีพี่ป้าน้าอาอยู่ตรงนี้
เรามาดูกัน ซึ่งตัวละครวันนี้ครูพิมพ์จะพาวิเคราะห์เนื้อเรื่อง ตัวละครมีใครบ้างนะคะ
ทำ
ทุกคน
นั่นขึ้นมาเนี่ยโทรไปบอกนะว่า
อ่ะเปิดไมค์ตอบครูพิมพ์หน่อย
พี่โจ น้ำใส
พี่โจนี่บุพา
โบ
นะ
ผา
แล้วก็
เห็นไหม
ภูผาแล้ว
น้ำใส
ผา
ก็มี
ใส
มีกิติ
คุกกี้ตี
แล้วก็มีโจใช่ไหมคะ
ครูกิติ
มีทั้งหมดอยู่สี่ตัวละครหลักในเรื่องนี้นะ
พี่ป้าน้าอาก็เป็นห่วงเออไม่ดู
แล้วก็มีคนอื่นๆอยู่แต่ครูพิมพ์ไม่ได้นำมา
นะ
เพราะว่ามันเป็นคนที่มาประกอบในเนื้อเรื่องเนาะอ่ะสถานที่อยู่ที่สองสถานที่ก็คือ
เรียนเนี่ย ไม่พี่
โรงเรียนกับบ้านของเด็กชาย
เรียน อ่านของ
เออ
โจนั่นเองเด้ออ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าสองสถานที่นี้
โจ
มันเป็นแบบไหนแล้วทำไม เรื่องราวนี้เกิดที่ที่โรงเรียนแล้วก็บ้านของโจนะคะ เรามาดูลองวิเคราะห์เนื้อเรื่องสำคัญ ซึ่งครูพิมพ์วิเคราะห์เนื้อเรื่องมาพยายามสรุปมาให้สั้นๆ เนื้อเรื่องนี้เขาบอกว่าภูผากับน้ำใสเนี่ยมีเพื่อนชื่อคนนึงเนี่ยชื่อว่าเด็กชายโจ ซึ่งโจเป็นคนที่ดีไหมคะทุกคน ดีไหมคะ ดีไหมเอ่ย
ไม่
ดีอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ดี
โจเป็นที่รักของเพื่อนทุกคนมากๆเลย แต่ในความดีของโจ โจก็เป็นคนมีนิสัยเป็นส่วนตัวอีกอันนึงใช่ไหมคะ ที่เป็นนิสัยเสียของโจนั่นเอง
อ๋อ
เดี๋ยวมันเราจะมาดูว่านิสัยดีของโจเป็นคนยังไง และนิสัยเสียของโจคืออะไรนะคะ
อ๋อ
ซึ่งนิสัยดีของโจก็คือโจเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดี แล้วก็ไม่เคยโกรธใคร
อ๋อ
ชอบพูดตลก
นะ
ด้วยการ
พูดจะ
อันนี้คือลักษณะนิสัยของเขา ซึ่งเป็นลักษณะนิสัยที่ดีมากก็คือเป็นคนอารมณ์ดี แล้วก็พูดตลกจะทำให้เพื่อนๆ หรือว่าคนรอบข้างเนี่ยมีความสุขนั่นเอง แล้วก็นิสัยที่ดีอันนึงก็คือโจเนี่ยเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน แบ่งปันในที่นี้ก็คือแบ่งปันขนมให้เพื่อนๆรับประทานหรือว่ากินด้วยตลอด แต่ หุ่นลักษณะหุ่นหรือว่ารูปร่างของโจ โจเป็นคนที่อ้วน
อ้วน
อ้วนเพราะอะไรคะ
กินจุมาก
เออ กินจุกินจุคือการกินที่
จุ
มาก
แบบเยอะเยอะใช่ไหมคะ กินเข้าไปไม่รู้จักอิ่มนั่นเอง
เยอะ มาก
เออ กินจุกินเยอะ แล้วก็โจน่ะชอบกินขนมมากๆ โดยเฉพาะลูกอมและขนมกรุบกรอบ และแต่ ซึ่งขนมพวกนี้มันมีน้ำตาลใช่ไหมคะ ถ้าหากเรากินไปเยอะๆ นอกจากจะทำให้เราอ้วนละ ก็ยังทำให้เราเป็นฟันผุด้วย ถ้าเราไม่รู้จักรักษา และอย่างที่ครูพิมพ์บอกเมื่อกี้ก็คือโจเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยดีอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบแบ่งปันอาหารหรือว่าแบ่งปันขนมให้เพื่อนๆ หลายครั้งเลยที่ภูผากับน้ำใสจะกินด้วยใช่ไหมคะ จะได้กินในทุกในบางครั้งเนาะ แต่พอที่น้ำใสแล้วก็ภูผากินเขาจะรีบทำอะไรคะ
อ้วนปากอ้วนปาก
เออจะมีการบ้วนปากทันที บ้วนปากเพราะอะไรคะทุกคน บ้วนปากเพราะอะไรคะ
ฟันผุ ฟันจะผุ
เออ เพื่อแก้ปัญหาฟันผุหรือว่าเวลาเรากินขนมใช่ไหม แล้ว ของพวกเนี้ยเศษขนมพวกเนี้ยไปติดตามซอกฟันของเรา เวลาเราไปยิ้มใส่เพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนก็จะหัวเราะเราได้ใช่ไหมคะ เออ ทุกครั้งเลยที่เรามาโรงเรียนเขาถึง
เยี่ยเหลืองเยี่ยเยี่ย
อยากให้เด็กๆทุกคนแปรงฟันกันทุกหลังรับประทานอาหารหรือว่าตอนพักเที่ยงนั่นเอง เพราะว่าเวลาที่เรากินข้าวเสร็จปุ๊บเราไปแปรงฟัน เออ เราตอนเราใช้ชีวิตตอนเที่ยงนอกจากเพื่อนจะได้แบบว่าไม่ได้กินปากเราละ แล้วก็ทำให้เศษอาหารไม่ติดฟันเราด้วย เออ นี่คือข้อดีเนาะ อ่ะเรามาดูเหตุการณ์ที่สอง เมื่ออันนี้เมื่อกี้เขาเกริ่นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องละ เหตุการณ์ที่สองก็คือ น้ำใสก็มีการอธิบายให้กับโจว่า ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง สิ่งที่น้ำใสได้มาทุกครั้งที่น้ำใสชอบบ้วนปากเนี่ย สิ่งที่ได้มาก็คือ ฟันของน้ำใสเป็นยังไงคะ
ขาวสะอาด
เออขาวสะอาดฟันสวยเรียงกันแบบสวยเลยใช่ไหมคะเออแล้วก็น้ำใสก็ยิ้มให้กับเพื่อนๆดูเออพอโจเห็นน้ำใสทำอย่างนั้นปุ๊บโจเป็นยังไงคะชื่นชมหรือว่ายังไง
ค่ะ หัวเราะเสียงดัง
เออชื่นชมโจหัวเราะนั่นเองเออโจหัวเราะดังเลยว่าฮ่าฮ่าฮ่าเออ โดยที่จะเอาน้ำเปล่าล้างปากทำไมเอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้เพราะว่าน้ำอัดลมมีรสชาติหวานอร่อยด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ยังยังเย็นชื่นใจอีกแต่ถ้าเราเอาน้ำอัดลมล้างปากน้ำอัดลมทำมาจากอะไรคะ
น้ำตาล
น้ำตาลเออเรากินลูกอมก็ทำมาจากน้ำตาลอยู่แล้วใช่ไหมคะ
น้ำตาล
กินขนมที่มันมีรสชาติหวานก็ทำมาจากน้ำตาลละแล้วเอาน้ำตาลล้างอีกก็เป็นการสะสม น้ำตาลซึ่งแมลงที่เขากิน กินกินฟันของเราเนี่ยเออเขาชอบมากๆยิ่งที่ไหนหวานๆนี่ใช่ไหมเขาก็จะไปอยู่ในตามฟันของเราและจะค่อยๆกัดกินฟันของเราไปทีละนิดทีละนิดแล้วก็สุดท้ายฟันของเราก็จะหายไปในที่สุด ซึ่งนักเรียนรู้ไหมคะว่าฟันของเรามีกี่ชนิดรู้ไหม ฟันของคนเรา
สอง
สองชนิดใช่ไหมคะก็คือฟันอะไรคะที่เราเกิดมา
สอง ฟัน
ฟัน
เขาเรียกว่า
น้ำน
น้ำนมกับฟันแท
ฟันอะไร
ม
ฟันน้ำนมกับฟันแท้
้
ฟันน้ำนมกับฟันแท้ค่ะ
ถ้าสมมุติ อ่ะทุกคนฟัง สมมุติถ้าฟันน้ำนมของเราผุ เรายังมีโอกาสจะได้ฟันใหม่ขึ้นมาไหมคะ
ครับ
ได้ใหม่ใช่ไหมคะแต่ถ้าฟันแท้ของเราผุล่ะ
มี มีค่ะ
เราจะได้ฟันใหม่อยู่ไหม
ไม่ไม่
ไม่
ไม่
แล้วค่ะ
คิดว่าได้นะแต่ได้ฟันเป็นอะไรมาฟันปลอมมาใช่ไหมคะนักเรียนอยากใส่ฟันปลอมไหมเอ่ย
แล้วไม่แล้วค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะไม่
ไม่ใช่ไหมคะเออเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพฟันของเราให้ดีๆใช่ไหมคะเพราะว่าฟันเนี่ยถือว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับเราได้เลยเออสังเกตดูเวลาเราไปหาใครที่ไหนถ้าเราฟันไม่สวยเราจะกล้ายิ้มให้กับคนอื่นไหมเอ่ย
มี ไม
กล้ายิ้มไห่มคะไม่กล้าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียงฟันสวยๆแล้วก็พยายามดูแลรักษามัน
ค่ะ
อย่างแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีความพัฒนาขึ้นมาหน่อยก็คือถ้าใครฟันไม่สวยเรียงกันไม่สวยเนี่ยยังสามารถจัดฟันให้สวยได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติถ้าฟันเป็นแมงหรือผุก็คือจะต้องถอนและใส่ฟันปลอมอย่างเดียวซึ่งฟันปลอมมันสามารถอยู่กับเราได้นานไหมคะ
นานครับ
นานค่ะ
เออแต่นานในที่นี้จะต้องมีการเปลี่ยนตลอดตลอดเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนตลอดตลอดเป็นยังไงคะเราจะต้องทำอะไรของแบบนี้ได้ฟรีไหมเอ่ย
ไม่ดี
ไม่ ได้ฟรีไหม
ไม่
เออไม่ได้ฟรีจะต้องเสียเงินเราก็จะเสียเงินกับของพวกนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองอ่ะเรามาดูเหตุการณ์ที่สามเหตุการณ์ที่สามก็คือเมื่อโจหัวเราะ น้ำใสแล้วเมื่อกี้ เหตุการณ์ที่สามก็คือ เขาบอกว่าโจก็พูดว่ากินมาตั้งนานแล้ว
ยะ
เออ
นานแล้ว
ฟันไม่เห็นจะผุเลย แล้วโจก็ยิ้มให้กับเพื่อนๆ
ฟันไม่เห็นผุเลย
เออ โดยการยิ้มให้เพื่อนๆดู เมื่อกี้โจได้บ้วนปากหรือยังคะ
No.
ไม่ได้บ้วนปากใช่ไหม เออ ก็คือยังมีคราบฟันเหลืองแล้วก็เศษขนมติดตามซอกฟันอยู่เลย
ยิ้วเหลือง
แล้วก็น้ำใสก็พูดในใจยี่ เออ สกปรก
ตกกระปรก
โจคงไม่ได้แปรงฟันละสิ ซึ่งสาเหตุของฟันเหลืองมันมีหลายอย่างเลยก็คือ หนึ่งจากการที่เรากินอาหารใช่ไหมคะ ที่มีสีหรือว่าเกี่ยวกับสารต่างๆ ที่มันไปกัดลักษณะของฟันเราก็ทำให้ฟันเราเหลือง สองคือการสะสมคราบไว้เหมือนเดิม ถ้าเราสะสมคราบไว้ ฟันมันก็จะเกาะเกาะกัน เขาเรียกว่าหินปูนนั่นเอง เออ เกาะอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็กลายเป็นหินปูนที่เราไม่สามารถเอาออกเองได้ จะต้องไปหาหมอ ไหนใครชอบไปหาหมอฟันบ้างเอ่ย ฮะ ชอบหมอฟันกันไหมคะ
ไม่ไม่
ไม่ค่ะ
ค่ะ
กลัวมากเลยเมื่อก่อนนี้จำความได้เลยว่าไปหาหมอฟันกี่รอบเพราะว่าเจ็บมากๆใช่ไหมคะ ใครไหนใครเคยโดนหมอฟันถอนฟันบ้าง
หนูเคยค่ะ
ฟันผมยังไม่หลุดสักซี่เลยนะครู
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างคะ เดี๋ยวครูพิมพ์จะถามนะว่า
หนูเคยหนู
หนู
เออ เดี๋ยวให้เก็บ
เคย
ค่ะ
เดี๋ยวให้เก็บ
ค่ะ
ก่อนว่า
หนูค่ะ
บอกเลยดูฟันผมสิ
ความรู้สึกแบบไหน เออ อ่ะ เรามาฟังครูพิมพ์ต่อแป๊บหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่า โจก็อวดเพื่อนโดยที่เนี่ย ไม่เคยแบบว่าไม่ไม่รู้สึกว่ามันดูแบบว่าไม่เพื่อนไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะ แล้วพออวดไปออกมาปุ๊บเป็นยังไงคะ ขนมหกทั้งซองเลย
แก้เปิด
พอหกปุ๊บเก็บไปทิ้งหรือว่าเก็บไปไหนคะ
เก็บไปกินเก็บ
กินต่อ
เก็บใส่ปากเลย
เข้าปาก
เออ โดยที่โจบอกว่าไม่เห็นจะสกปรกเลย เพราะว่าวันนี้อาจจะพูดเหมือนเด็กๆหลายๆคนครูพิมพ์เคยได้ยินอยู่ พอขนมตกพื้นปุ๊บทุกคนเก็บมากิน บอกว่าเชื้อโรคไปโรงเรียนวันนี้เชื้อโรคไม่ไม่ทำงาน เป็นจริงไหมคะทุกคนจริงไหมคะ
ไม่จริง
เออไม่จริง
ไม่จริงค่ะ
เชื้อโรคมันก็ยังเกาะอยู่เหมือนเดิมแต่เราเห็นด้วยตาของเราไหม
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริงค่ะ
ไม
ไม่
่
ไม่เห็นใช่ไหมคะ
เห็นค่ะ
แต่ถ้าเราเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์หรือว่าไปหาใช้กล้องจุลทรรศน์ดู เออ เราจะเห็นว่ามันมีสิ่งสกปรกเกาะเต็มเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเวลาของที่มันตกพื้นเราอย่าเสียดาย เพราะว่าทุกครั้งที่เราเสียดายเราอาจจะได้สิ่งอื่นมาแทนก็ได้ อาจจะเป็นเชื้อโรคและก็โรคต่างๆมาแทนนั่นเอง เอออ่ะเหตุการณ์ที่สี่ เหตุการณ์ที่สี่ผ่านไปละในเหตุการณ์ที่ก่อนหน้านี้ที่เขาเห็นเกี่ยวกับเรื่องของโจ
โรงเรียนปิดเทอม
เราพอโรงเรียนปิดเทอมปุ๊บ เราได้เจอกันไหมคะทุกคน พอปิดเทอมได้เจอกันไหมเออ
ไม่ได้เจอกันค่ะเจอ
ก็ไม่ได้พบเจอกันหลายวันเลย แล้วพอเปิดเทอมมาใหม่ โจก็
เพื่อนพบว่า
เป็นยังไงคะ
หาย
โจ
โจเพื่อนก็พบว่าโจเนี่ย
จะไม
หาย
่
ไม่พูดคุยกับเพื่อนเลยเออ
พูดคุยกับเพื่อนเพื่อน
แล้วก็ไม่กล้าที่จะหัวเราะดังใส่เพื่อนใช่ไหมคะ คือไม่อ้าปากให้เพื่อนได้เห็นฟันเลย
ปอง
แล้วเพื่อนก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าทำไมโจถึงไม่เหมือนเดิมทำไมไม่ร่าเริงเหมือนเดิม
ดง
เป็นยังไงคะ เพราะว่าโจเนี่ยก็เลย ก็กลัวเพื่อนแบบว่ารังเกียจด้วยก็เลยพูดเบาๆว่า
ปิด
ตอนปิดเทอมเราเนี่ยปวดฟันมาก แม่ก็เลยพาไปหาหมอ หมอบอกว่าฟันผุเห็นไหม
หมู
จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้
ฝนพู
โจบอกว่าก็กินแบบนี้มาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นเลย สุดท้ายเป็นไหมคะทุกคน
เป็นค่ะ
เป็นเรียบร้อยเลย เออ แล้วก็หมอก็บอกว่ากินแต่ขนมหวานแล้วก็ไม่แปรงฟันก็เลยโดนอุดฟันไปหลายซี่ครูพิมพ์เคยเห็นอยู่เด็กๆหลายคนเลยเคยโดนอุดฟัน
อุดฟัน
โดยที่เป็นสีเงินเงินใช่ไหมคะเออ
ผมยังไม่เคยเลยมันออกจริง
เป็นสีเงินเงินอุดฟันใช่ไหม สวยไหมคะนั่น
ไม่
สวยไหมคะ ไม่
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 สวยเลย
สวย
เคยเลย
เพราะฉะนั้นรักษาฟันจริงๆของเราดีกว่าที่เป็นขาวสะอาดดีกว่านะคะอ่ะ
วันนั้นนมผมยังไม่ออกสักซี่แล้วมันออกซ้อนอ่ะครู
<laughs> ฮะ ครูพิมพ์จะสอนเคล็ดลับให้
วันนั้นนมผมยังไม่ออกสักซี่แต่มันออกซ้อนอ่ะฟันแท้มันออกซ้อน
เดี๋ยวครูพิมพ์จะสอนเคล็ดลับให้ว่าว่าทำยังไงให้ฟันไม่ซ้อน ซึ่งครูพิมพ์ก็ไม่เคยฟันซ้อนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมพ่อครูพิมพ์เนี่ยดุมากๆ
ดูเคย
เออ พ่อครูพิมพ์ดุมาก โดยที่ ทุกครั้งที่ฟันซ้อนหรือว่าฟันเริ่มคลอนหรือว่าเริ่มจะหลุดละ ต้องห้ามเอาทิ้งไว้ให้ฟันใหม่มันขึ้นมา เราต้องเอาฟันเก่าเราทิ้งไปก่อน และฟันมันจะขึ้นมาได้ทรงสวย โดยพ่อครูพิมพ์บอกว่าถ้าไม่เอาออกเอง จะเป็นคนเอาออกให้ โดยการใช้ครีม
ครูขา
เออ เออ เอาครีมที่
ครูขา
ที่เครื่องมือช่างเนี่ยคีบออกให้ครูพิมพ์ก็เลยกลัว
ครูขา
ตั้งแต่นั้นมาก็ขา
พี่หนูหนูดิ้งออกเลยค่ะ
เออตั้งแต่นั้นมาก็เอาเส้นด้ายค่อยๆโยกเอง
หนูไม่ต้องมารอขา
แล้วก็ฟันก็หลุด
ครูขา
อ่ะ
ครูคะใครเป่าไมค์คะ
ค่ะ เออ ใครไปเป่าไมค์ครูพิมพ์ปิด
คร
อ่ะครูพิมพ์ปิดูไมค์เดี๋ยวให้ทุกคนนี้ก็ค่อยว่าใหม่ อ่ะมาดูต่อ เหตุการณ์ต่อไปเหตุการณ์ที่ห้าเขาบอกว่าและเพื่อนๆก็เลยบอกกับโจว่าเห็นไหมครูกิติเตือนตลอดว่าหลังจากที่เราล้างเรากินทุกครั้งเนี่ยให้เราล้างมือด้วย เพราะว่าเชื้อโรคอาจจะเข้ามาอยู่ในมือของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่เราขยี้ตาเห็นไหมคะ ทุกครั้งที่เราคันตาหรือว่าคันที่ไหนเนี่ยก็คือจะมีเชื้อโรคหรือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมาโดนผิวเราก็เลยทำให้เราคันได้ ทุกครั้งที่เราเกาเชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกาย โดยจะไปเกาะที่เล็บ เล็บมือของเรา เพราะฉะนั้นครูพิมพ์ถึงชอบตรวจเล็บนักเรียนทุกคนจะได้แบบว่าไม่มีเล็บยาวๆแล้วก็ไปหยิบจับขนมอะไรต่างๆ แล้วก็เอานำเข้าปากเห็นไหมคะ ง่ายมากเลยเชื้อโรคเข้าปากของตัวเอง
ค่ะ
อ่ะต่อไป พอพักกลางวันเพื่อนๆก็ล้อมวงกันใหม่อะรอบนี้โจเข็ดเรื่องของฟันผุไปแล้ว แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของกินของหวานไปละ แต่โจก็ยังไม่เข็ดในเรื่องเรื่องหนึ่งอ่ะเรามาดูว่าอะไร ซึ่งตอนพักกลางวันน้ำใสภูผาเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนั่งล้อมวงกันกินอาหาร โดยที่ทุกคนเนี่ยเตรียมอาหารมาแล้วก็นำมาแชร์กันโดยการที่กินกันเป็นทุกคนใช่ไหมคะ โดยวิธีการกินของเขาก็คือจะต้องมีช้อนอะไรคะ
ช้อนส้อม
ช้อนอะไรคะ
ช้อนส้อม
ที่จะใช้ในการตักอาหาร
ช้อนส้อมเหรอคะครู
ช้อนส้อม
ช้อนอะไรเอ่ย
ช้อนส้อม
เขาเรียกว่าช้อนอะไร กินร้อนช้อนอะไรคะ
ช้อนกลาง
เออ เรียกว่าช้อนกลาง แต่ในเนื้อเรื่องนี้เขาบอกว่าก่อนที่ทุกคนจะกินอาหารเนี่ย ทุกคนเนี่ยเอาช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปากเนี่ย มาตักอาหารแล้วก็แบ่งอาหารให้เสร็จก่อน พอถ้าช้อนเนี่ยไปโดนหรือว่าตักอาหารเข้าปากแล้ว เขาจะไม่ใช้ช้อนนั้นตักอาหารอีกเลย แต่ถ้าเป็นเราเราก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือ อาจจะใช้ช้อนกลางในอาหารต่างๆ แล้วก็ช้อนกลางนั้นตักอาหารใส่จานของตัวเองใช่ไหมคะ แล้วก็อีกครั้งถ้วยน้ำถ้วยน้ำก็คือแก้วน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกันครูพิมพ์เห็นหลายๆคนเลย บางครั้งลืมเอาแก้วน้ำมาโรงเรียน บางครั้งก็ยืมของเพื่อน เออ แต่เราจะรู้ไหมว่าเพื่อนป่วย เออ บางครั้งก็อาจจะติดกันได้ใช่ไหมคะ ยิ่งตอนนี้เป็นยุคโควิดด้วย
เนี่ย
ถ้าหากเรากินหรือว่าเราไม่ได้แบบรักษาสุขภาพหรือว่ากินมั่วซั่ว ก็ทำให้เราติดเป็นโรคติดต่อได้นั่นเอง
อยากเซ็ตน้ำมาก
เออ อ่ะ แล้วก็เขาก็บอกว่าในการกินอาหารโจก็ทำได้ดีเลยก็คือทำตามทำตามกติกาของกลุ่ม แต่ว่า ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมด โจก็จะเก็บกวาดนั้น แล้วมาใส่ในกล่องของตนแล้วก็จะกินให้หมด มีค่าเท่ากันไหมคะ ไม่ให้อยากไม่อยากให้โดนน้ำลายของเพื่อน ไม่อยากให้แบบว่าโดนปากเพื่อน แต่สุดท้ายของเพื่อนกินไม่หมดก็นำมาใส่ที่ตัวเอง มีค่าเท่ากันไหมเอ่ย เออเหมือน
ไม่ไม่
เออเหมือน
ไม่ไม่
เหมือนเดิมเลยก็คือสุดท้ายก็ได้รับเชื้อโรคเหมือนเดิมเลย เออ อ่ะพอต่อไป เหตุการณ์สุดท้ายเมื่อโจปฏิบัติเช่นนั้น สิ่งที่โจได้รับก็คือ โจไม่ได้มาโรงเรียน
เชื้อโควิดสิบเก้า
หลายวันเลยเออ
ปวดร้อง
ถ้าเป็นในปัจจุบันสมมุติตีเล็กเป็นโควิดครูพิมพ์ไปกินข้าวกับตีเล็กเงี้ย
No
เออ แล้วก็ใช้ช้อนเดียวกัน ครูพิมพ์ก็ติดโควิดเลยใช่ไหมคะตีน้อย <laughs> ตีเล็กกว่าตีน้อยสิ เออ อ่ะเรามาดู อ่ะเรามาดู
ไม่ใช่ตีเล็ก
ไม่ได้มาโรงเรียนหลายวัน โจหายไปไหน เพื่อนๆก็ไปเยี่ยมโจที่บ้าน เป็นไงคะ โจเป็นยังไง ร่าเริงแจ่มใสไหมเอ่ย
ไม่
ไม่
จริงค่ะพร้อมตัวผอม
เออโจก็
ไม่
นอน
กัน
มาก
ซม
หมด
เลยร่าเริงที่สุดเลย
ลุกไม่ขึ้นเพราะโรคที่โจเป็นเป็นอะไรคะ
นอน สม
ลุกไม่ขึ้น
โจ ปวดท้อง
เออ
ปวดท้อง
หมอบอกว่าโจเนี่ย
ค่ะ
ฟันผุ
อาหารเป็นพิษเขาเนี่ยท้องเสียมากๆอ้วกจนหมดแรงตรวจพบไข่พยาธิอีกด้วยน่ากลัวไหมคะเนี่ย โรคเหมือนจะไม่น่ากลัวแต่สิ่งที่เขาได้เป็นเนี่ยก็คือทรมานเลยใช่ไหมคะแล้วก็เพื่อนๆก็บอกว่าเนี่ย
น่า กลัว ครับ
ทรมาน
ดูดูดูโจเนี่ยผอมลงไปมากๆเลยเพราะว่า
ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยโจยิ้มแย้มแจ่มใส
ไม่ได้กินอะไรแล้วก็พอกินปุ๊บก็ต้องเอาออกเอาออกเอาออกตลอดก็เลยทำให้โจเนี่ยดูผอมไปเลยและเพื่อนๆก็พยักหน้าโดยที่เห็นใจโจแล้วก็บอกว่าคราวนี้โจคงเข็ดไปอีกนานเลยเอออันนี้คือเนื้อเรื่องในบทที่สิบนะคะ
โจ ยิ้มแย้มแจ่มใส
เราลอง
เสร็จแล้ว
คิด ว่า ข้อคิดที่ได้เอยข้อความโดนใจก่อนข้อความโดนใจของครูพิมมีสองข้อความ
ครูขา
ก็คือ ข้อความนี้เป็นข้อความที่เพื่อนๆพูดกับโจก็คือบอกว่าโจเพื่อนรัก คงไม่มีคนไหนหรอกที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่นเอออันนี้คือเหตุการณ์ที่โจไม่กล้าบอกเพื่อนว่าโจเป็นอะไรเพราะว่ากลัวกลัวโดนเพื่อนล้อนั่นเองแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
เพื่อนๆกับครูผาเนี่ยทำถูกแล้วก็คือเราอย่าไปล้อปมด้อยของคนอื่นเข้าใจไหมคะทุกครั้งที่เราเห็นเพื่อนที่ล้มหรือว่าเห็นเพื่อนที่ทำอะไรที่ผิดพลาดเราจะต้องคอยปลอบใจคนอื่นเราอย่าไปล้อเขาหรือว่าทำแบบว่าเหมือนเราสนุกสนานทำให้เขาเป็นดูเหมือนตัวตลกอันเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากเลย ต่อไปโจไม่ระวังเรื่องอาหารไม่รักษาความสะอาดจึงป่วยนาน
เก้า มีแม่ แล้ว
คราวนี้โจคงเข็ดแล้วนะอันนี้คือเรื่องที่ใครหลายๆคนก็ต้องปฏิบัติตามได้หรือว่านำสามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันนะคะคือเรื่องการรักษาความสะอาดต่างๆเออต่อไปข้อคิดที่ได้มีสองข้อข้อที่หนึ่งให้รู้จักเรื่องของรักษาความสะอาด
ครับ
รักษาความสะอาดก็คือรักษาทั้งความสะอาดของฟันของเราแล้วก็รักษาความสะอาดจากการล้างมืออาบน้ำต่างๆเพื่อให้เชื้อโรคออกไปยิ่งในยุคนี้เหมือนกันโควิดเลยเราจะรู้ได้ไงว่าโควิดมาเกาะตัวเราแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอกกลับเข้าบ้านเราก็ต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าตัวใหม่นั่นเองเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถรับเชื้ออื่นๆมา ต่อไป เรื่องของการมีน้ำใจและการแบ่งปันอันนี้
ยาวางแม่ย่า
เป็นสิ่งที่ดีมากๆเด็กๆหลายคนควรนำไปเป็นตัวอย่างนะคะก็คือ
เชื้อโรคมันอยู
การแบ่ง่ปันให้ผู้อื่นถ้าหากวันนี้
โรคมอก
เรากล้าที่จะแบ่งปันให้ผู้อื่นเราคนอื่นในวันข้างหน้าถ้าหากเราไม่มีบ้างคนอื่นก็จะสามารถก็จะกล้าที่จะแบ่งปันให้กับเรานั่นเองเป็นการว่าทำความดี แบบว่าพึ่งพาคนอื่นแบบว่าพึ่งพาซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ <laughs> อ่ะโอเคเราลองมาทบทวนเนื้อหากันก่อน อันนี้ครูพิมพ์จะให้ทุกคนช่วยกันเรียงเหตุการณ์ในเนื้อเรื่องให้ถูกต้องอันนี้ทำพร้อมกันนะคะเดี๋ยวจะมีการบ้านให้ทำอ่ะซึ่งข้อความของครูพิมพ์มี
แง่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  แล้วปุ๊บแง่แง่แง่
ภูผาและน้ำใส
วางแมปเป็นตัวแม่
มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจ
ได้
ข้อความที่สองโจอ้าปากให้เพื่อนดูเห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เหตุการณ์ที่สามข้อความที่สามนะคะ
กูปิดไมค์คนอื่นหน่อยสิ
เงียบหน่อย
อ่ะทุกคนฟังครูพิมพ์หน่อย เหตุการณ์ที่สามก็คือเอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้อร่อยเสียอีกเย็นชื่นใจด้วย ข้อความที่สี่สงสารโจจังเลยโจไม่ระวังเรื่องอาหารไม่รักษาความสะอาดจึงป่วยนาน ข้อความสุดท้ายขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่ายน้ำใสเลยต้องระวังฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไงอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเรียงลำดับเหตุการณ์สิอันไหนคืออันที่หนึ่งคะ
ภูผามีเพื่อน
กูผ่า
ชื่อโจ
เออ ภูผามีเพื่อนชื่อโจเดี๋ยวเราจะมาดูนะว่าถูกต้องหรือเปล่านี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งเนาะเหตุการณ์ที่สองอันไหนคะ
ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนชื่อว่าโจ
อันไหนคือเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองนะ
เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้
ฮะ
โจ
มั่นใจ
ไม่ใช่
อันไหนอันไหนอะลองสิ
ไม่ใช่แน่นอนเอาน้ำอ่านลงน้ำเปล่าก็ได้อร่อยเสียอีก
เอานะครูพิมพ์ใส่แล้วนะ เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้นี่คืออันที่สองอ่ะทุกคนใส่อันที่สองเหตุการณ์ที่สามอันไหนคะ
อันข้างล่างสุด
ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่ายนี่ใช่ไหมโอเค
ข้างล่างสุดค่ะ
อ่า
เหตุการณ์ที่สี่อันไหนคะ เหตุการณ์ที่สี่อันไหนเอ่ย
โจอ้าปากให้เพื่อนดูค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ดูอากาศให้เพื่อนด
มั่ว โอู้ อ้าปากให้เพื่อนดู
เด่นเพื่ออี
เดี๋ยวนะคะ
โอ้อ้าปากให้เพื่อนดู
อ่ะโจอ้าปากให้เพื่อนดูคือเหตุการณ์ที่สี่เหตุการณ์สุดท้ายคือไหนเอ่ย สงสาร
สงสารโจจังเลยโจไม่ระวัง
โจจังเลยไม่ระวังเรื่องอาหารใช่ไหมคะอ่ะเราลองมาดูเฉลยว่าทุกคนจะถูกทั้งหมดห้าข้อหรือเปล่าเหตุการณ์ที่หนึ่งถูกต้องเออเหตุการณ์ที่สอง อ่ะอันนี้คือเหตุการณ์ที่สี่ก่อนครูพิมพ์น่าจะเรียงผิดเหตุการณ์ที่สามอ่านี้ผิดนะคะ
พี ผิด
ต่อไปเหตุการณ์ที่ห้าถูกต้อง
ถูก
และเหตุการณ์ที่ สุดท้ายก็คือเหตุการณ์ที่สองเอออ่ะเราผิดเออผิดสองข้อใช่ไหมคะไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่
ผิด
อ่ะเดี๋ยวนี้มีการบ้านการบ้านของครูพิมพ์ก็คือ ให้นักเรียนเขียนแสดงลักษณะนิสัยของโจและสาเหตุของฟันผุพร้อมบอกวิธีการแก้ไขฟันผุลงในสมุดภาษาไทยนะคะให้ทำลงในสมุดภาษาไทยเนาะ
โอ้คุณครู
อ่ะ
แล้วหนูมาบ่อยมากเลยฟันผุอ่ะหนูโดนหมอถอนฟัน
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเราลองมาช่วยกันก่อนก่อนที่เราจะครูพิมพ์จะให้ทำให้ช่วยกันลองสักข้อหนึ่งเนาะอ่ะ ลักษณะนิสัยของโจโจเป็นคนแบบไหนคะ เป็นคนแบบไหนเอ่ย
คุณครูคะ
เป็น
ตลก
เป็นคนดีเป็นคนตลกอ่ะสมมติครูพิมพ์ใส่ก็เขียนลงไปโจเป็นคนตลก
ตลกค่ะเพื่อน
เออ อาจจะเขียนเป็นตลกเสร็จแล้วก็ปุ๊บ มีน้ำใจ แบบนี้ก็ได้เขียนลงมา นักเรียนคิดอะไรได้ที่เกี่ยวกับนิสัยของโจก็ให้เขียนลงมาเลยนะคะ จะตอบมากกว่าหนึ่งมากกว่าสองมากกว่าสามก็ได้เขียนลงมาเลย ลงมาในสมุดนะคะ ต่อไปสาเหตุและวิธีการแก้ไขปัญหาฟันผุ สาเหตุของฟันผุคืออะไรคะ
แปรงฟัน
ฮะเอออ่ะอาจจะตอบว่าไม่แปรงฟัน แล้ววิธีการแก้ไขปัญหาฟันผุต้องทำยังไงเอ่ย
มัน หอม
แก้ไขยังไงคะ
ตอบ แก้
แปรงฟันและไม่กินขนมหวานเยอะเกินไปค่ะ
เออแก้ไขอาจจะเป็น
สมุด
แปรงฟัน
เป็นคนตลก
ทุกครั้ง
มี
แล้วก็
ก่อนนอน
ไม่กิน ขนม
ออกไม่ต้องออกแล้วเข้า
หวาน เออ
อืมอืม
ใหม่
ก็ตอบมาประมาณแบบนี้ก็ได้
อืมเอาเลยลูกมันเป็นไงเอาเลย
ใครที่ทำเสร็จแล้วเหมือนเดิมก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์ให้กับครูพิมพ์นะคะ
ทุกอย่าง
โอเคไหมเอ่ย อ่ะวันนี้ก็มีเนื้อหาการสอนประมาณนี้ เดี๋ยวครูพิมพ์จะส่งให้กับเด็กๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ